โอเคเอามาต่อกันเลย พังทิ้งให้หมด ตา อะไร อ่าฮะ ของไหม
I'm sure of it.
อู้
It's not here. It's gone. It's gone!
โอเค ไปบ่ได้ E001 นี่ไงตัวเฉลย ค่อยๆไปครับ นี่ไง
Leave me!
This is your fault.
นี่เป็นความผิดของคุณ
Why am I seeing this?
ทำไมทำให้ฉันเห็นภาพนี้อะฮะ โอเค
Ethan, it's okay.
ที่ท่าน
It's okay, it's me.
ภาพเดิม
I know you didn't mean to hurt me.
Kill him, Mommy.
เขา ฆ่าเขาเลยค่ะคุณแม่
But you shouldn't have done that!
มันเจ็บนะโว้ย
It fucking hurts!
He doesn't want to be my daddy?
เขาไม่อยากเป็นพ่อหนูหรอคะ
Then he
งั้นเขาก็สมควรตาย
can die. Now it's Mommy's turn to kill you.
ตอนนี้ถึงตา คุณ คุณแม่ฆ่าคุณแล้ว
Help!
ช่วยด้วย ห้องแต่ง
Ethan, help me.
อีธานช่วยฉันด้วย อ้าว เอาไหนวะ ไหนนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอา
Forget about me.
ลืมฉันไปซะ มีอะไรอีกไหม
Where the fuck are you?
แกอยู่ไหน ตาก่อน เอากดผิด เป็นกรรม ใช้สมุดเลย เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ย
You're gonna
คุณกำลังจะกลายเป็นสมาชิกของเรา
Then maybe
ถึงตอนนั้นคงจะทำตัวดีๆนะ
I'm not playing.
ฉัน ไม่เล่นนะ
No!
ไม่
Get that away from me!
ไปให้พ้น
I don't want your help! Go back home!
โอ้ย จะยิงทำไมเนี่ย ใช่ เอาขึ้นมาข้างบนเนี่ย โอ้ตัวตาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> โอเค ขึ้นมาข้างบนเหรอ โอ้ย เฮ้ย นี่ไง
Get away!
ไปพ้น อย่าเด็ดขาด ไปไป สเปคบาร์ป้องกัน
Get away! Leave me alone!
อย่ายุ่งกับหนู
No, you don't!
ถอยไปวิ่ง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  กัน
No, no!
วิ่ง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 
Get away from me!
อย่ายุ่งกับหนู
Stop! Stop! No!
ไม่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  ไม่
No, no, no!
ไม่ โอ้เรียบร้อย
You.
แก ทำไมใครๆก็เกลียดฉัน
Goodbye, Evelyn.
ลาก่อนเอเวอลิน โอ้ เจ็บ เจ็บ เจ็บมากละลายไปแล้ว โอ้โห โอ้แล้วผมยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยด้วยเนี่ย โอ้ยงานหยาบละ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน เร็ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋ออันนี้ครับซีนไม่เกี่ยวกัน โอ้ ลืมแคปหน้าจอเลย <laughs> ลืมทำปกคลิปครับ โอ้ย โอ้โห โหลดโหลดโหลดเร็ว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  ว้า โอ้โห โอ้ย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  หนูแค่ต้องการครอบครัว โอ้โห ดวงแอก ปักทานเลย เอา อุ้ย เอ้ยตีตีตีแล้ว เดี๋ยวใช้มันซะ เร็วเร็วเร็ว จับมับเข้าให้บาเลต้า
Playtime's over.
วางปืนลงซะ ไอ้วางสปาต้าลงถ้าไม่อยากแตะ บาเลต้า ขอย้ำอีกที สิ้นเยื่อหาดใหญ่กันสักที <laughs> เดือนยังเหลือตั้ง 4,000 กว่ามั้ง โอ้ สุดยอดสุดยอดนี่ โอ้ achievement unlock ได้ฉากจบหนึ่ง
I'm Redfield.
ผมคิดเลฟฟิล
I'm glad we found you.
ดีใจที่ได้พบคุณ เอา แคปหน้าจอ
The fuck took you guys so long?
ทำไมช้าขนาดนี้วะ เออ จบแล้ว
Ethan?
อีธาน
Mia.
เมีย
You made it.
คุณรอดมา ได้ผมดีใจนะ
I'm glad.
Did I?
งั้นเหรอ
They say that when one door closes,
มีคำกล่าวที่ว่าเมื่อ ประตูบานหนึ่งปิดลง
another opens. Well, a door closed tonight.
ทีนี้ประตูบานหนึ่งปิดลงแล้ว บานก็จะเปิดออกอะ
And what a long night it was.
นั่นเป็นค่ำคืนที่ยาวนาน จริงๆ
But not just for me.
แต่ไม่ใช่แค่กับผมคนเดียว
Mia and I weren't the only victims here.
ยังมีคนอื่นนอกจากเมียกับ ผม
So were the Bakers.
ครอบครัวเบเกอร์ด้วย
It was that thing,
เจ้าสิ่งนั้นเอเวอ รีนนะ
Evelyn, who made them that way.
ทำให้พวกเขาเป็นแบบนั้น
But now Evelyn's dead.
ตอนนี้เอเวอลินตายแล้ว
And these guys are here to clean up the mess.
และพวกเขาก็มาเพื่อปิดฉากเรื่องร้ายๆนี่
I had just come to terms with losing Mia.
ผมเพิ่งทำใจกับการสูญเสียเมียได้
But now she's back and wants to start over.
ตอนนี้เ ธอกลับมาแล้วแต่อยากเริ่มต้นใหม่ลืมเรื่องที่ร้ายๆนั่นไปซะ
Put all this behind us.
นี่อาจจะเป็น
Maybe this is where the next door opens.
จุดที่ประตูบานนั้นเปิดออก มันมีนี่ด้วย ผมไม่รู้ว่าออกไง น่าจะไม่ได้ตั้งค่า Resident Evil 7 Biohazard โอเค เล่นมาจบแล้ว ตึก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 
Go tell Aunt Rhody.
ฮะ
Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody that
โทโมโนริ
everybody's
มาซาโตะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะมีนี่ไหมครับ
I was raised in a deep dark hole, a prisoner with no parole.
ว่าจะมีเขาเรียกอะไรปิดท้ายไหม
They locked me up and took my soul. Go tell Aunt Rhody.
Missing
Go tell Aunt Rhody.
Flip chart
Go tell Aunt Rhody that everybody's
อ๋อ กดข้ามได้นี่ ไม่รู้ว่าจะมี cutscene ต่อหรือเปล่านะ
Call to him and he will come.
เดี๋ยวผม run ดูไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ
So run to him like he's the one.
น่าจะจบแล้วมั้ง เพราะว่าขึ้นเครดิตชื่อแล้วปะ
His arms outstretched.
นี่ไง ใช่ด้วย ไป โอเค ความยากปกติ เวลาเล่น 7 ชั่วโมง <laughs> เริ่มใหม่ตายไป10 ครั้ง มิสเตอร์รีแวร์ที่ตายรวม 8/20 เห็นโบราณเหลืออีก5นะครับ ตามที่ได้รับ 27 เต็ม 32 เอ้า ขาดไปไหนอีก5วะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันในเกมหน้านะครับ อันนี้ผมขอตัวไปเล่นนอกรอบก่อนนะครับผมแต่ DLC ผมก็จะเล่นต่อไปเลยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ เกมลาขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ